ทำปัจจุบันให้มันดีที่สุด ไม่ว่า ถึงวันนี้อะไรมันจะเกิดขึ้น อะไรมากมายเพื่อมาเป็นบทพิสูจน์บททดสอบจิตใจของคนเรา แต่ขอให้คุณจงยึดมั่นในสิ่งที่ทำให้มีใจที่เข้มแข็ง เข้มแข็งในทุกๆวัน ให้มีรอยยิ้ม ยิ้มที่ออกมาจากจิตใจ ผมเป็นกำลังใจให้คุณเสมอ ไม่ว่า มันจะเลวร้ายแค่ไหน ผมให้คำสัญญากับคุณว่า ผมจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ แล้ววันนี้ เราสองคน คือ